โอ้ยฟ้ารั่วฟ้ารั่ว อู้ เจอฟ้ารั่วซะแล้ว สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ โอ้ ฟ้ารั่วครับพี่น้อง ฝนตกอย่างแรงเลยครับมืดฟ้ามัวดินเลยสายสี่ พุทธมณฑลสายสี่ ตอนนี้ เพิ่ง ผ่าน กลุ่ม พายุฝนมานะตอนนี้วิ่งหนีฝนครับ มาหาซื้ออะไร สวิตช์เปิดปิดแอร์เจ้า Tiger นะครับ ก็เลย กำลังจะผ่านฟ้าผ่านฝนนะ โอ้อะไรวะเนี่ยฝน ฝนบ้านเรานี่แม่งแล้วแต่อารมณ์จริงนะเนี่ยแล้วแต่จะตก <laughs> เอ้ย ร้านนี้ที่เอารถมาเปลี่ยนยางเมื่อวาน วันนี้ก็เลยเอา Tiger ไปทำแอร์ครับทำแอร์ แต่สรุปแล้วหาสวิตช์แอร์ไม่มีไม่ได้เลยตอนนี้ เออ เดี๋ยวผมต้อง ดูว่าจะได้ที่ไหนถ้าไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ต้อง ใช้สวิตช์แอร์ตัวนี้ไปก่อนแล้วก็น่าจะไปเปลี่ยนที่บ้านที่อุบลนะ ให้น้องไปเปลี่ยนที่อุบล เนื่องจากว่า ในกรุงเทพโอ้โหหาสวิตช์แอร์ยากมากเลยตอนนี้ ผมหาหมดแล้วผม search ใน ร้านขายอะไรไม่มีผมวิ่งหาร้านขายอะไรตอนนี้ประมาณ สามถึงสี่ ล้านละ ในกรุงเทพนะคิดดูแล้วกัน ขนาดว่าย่านสายพุทธมณฑลสายสี่นี่เป็น โอ้โหแหล่งรวมร้านอะไรเลยเนี่ย หรืออยู่ในวรจักรเดี๋ยวต้องเช็คในวรจักรอีกทีหนึ่งไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ เนี่ยผมว่าจะแวะร้านนี้แอร์ไดนาโมเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะมีหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอ้ฝนตกฟ้าร้อง ไม่รู้จะมีเปล่าเนี่ย โอ้ เออพี่เขาบอกของเขามีถ้ามีก็ให้พี่ซื้อเปลี่ยนใส่ให้เลย ใส่ให้เลย
ตอนนี้ผมวุ่นวายมาก
โอ้เนี่ยตัวสวิตช์เนี้ยมีขายว่างั้นครับ
อยู่ไหนล่ะ ว่าจะโฆษณา
โอ้
ดูซะหน่อย
<laughs> เออเนี่ยนะ
ตายหาแล้ว
จะได้ออก YouTube ซะหน่อยเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยนี่ไง
เอา
โอ้นี่ ได้แล้ว นี่
แมนโต
โอ้เอาโคตรบานเท่าตัวนี้ไหม
ตัวนี้ที่เป็น มันที่เป็นขัวร้อย แกนมัน
พี่แล้วมันแกะแกะจังไดแกะใส่ไหน
แกะสไลด์ดึงถอยหลังออกเลยแล้วเออ
บ่โอ้ให้อยู่ร้านใส่ให้เลยได้บ่
ได้แล้วไป
โอเคครับโอ้ได้แล้วครับนี่ มีของแท้ด้วยโตโยต้าด้วยแจ๋ว พี่น้อง โอ้โห ผมนี่มันใกล้เกลือกินด่างจริงนะเนี่ย
ธรรมดา
<laughs> เรียนไก่ไปเสียเลย โอ้มีสวิตช์นี่ขายพี่แล้วว่ะโอเคครับ อ่ะ
ฮะ นี่
โอ้
เจ็ดสิบสี่แอมป์แต่ว่าค่า ซี ซี เอ เป็นพัน
รถรถเล่าหลายพร้อมครับ พี่ๆน้องๆท่านใดผ่านไปผ่านมาย่านสายสีก็แวะได้นะ ร้านร้านแอร์อีกยังพี่
งานถาวรจะว่าของผมใกล้ๆหลายผมอายคน
ถาวรบ่ อืมโอ้ย
ถ้าจะพูดถึงความแรงมันตัวนี้มันมันมากกว่ามู
ผม ผมไปหามาไม่รู้กี่ที่ต่อกี่ที่ครับผลสุดท้ายมาได้อยู่ใกล้ๆนี่เองตายแล้วพี่น้องเอ้ย
นะ
แล้วของแท้โตโยต้าด้วยครับนี่ นี่ฮะ ก็มาได้อยู่ที่ร้านถาวรครับ
ตัวนี้มัน ตัวนี้ตัวนี้มันสามพันราคาเดินเก่า
อืม
อี เอฟ มันสองพันแปดนี่ตัวนี้มันแพงกว่ามู
พี่เพิ่นมาซื้อแบตครับนี่ นี่ครับวิ่งมาหาซื้ออะไรให้ กว่าจะได้ครับผลสุดท้ายเรามาได้อยู่ตรงนี้ใกล้ๆนี่เอง
ได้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 ไปเบิดละ
ร้านแกก็ร้านใหญ่อยู่นะครับ ดู รถเยอะด้วย อย่างนี้ครับร้านแอร์ในกรุงเทพก็ลูกค้าจะค่อนข้างที่จะเยอะ
ละแต่ว่าซื้อ
<laughs> วัดตัวสื่อดิ อืม
หน้าตาผมซื้อขายเบิด
เออดูดูดู ตัวเล็กครับ แต่ผมถ่ายไม่ได้นะโอ้ดู ไดชาร์จครับ ทั้งไดชาร์จไดสตาร์ทคอมแอร์ มีเพียบเลยหกล้อ กระบะสิบล้อวาล์วน้ำมีหมดนะ ปั๊มน้ำก็มี นะครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ ผ่านไปผ่านมาหรือหาอะไรเกี่ยวกับพวกไดชาร์จไดสตาร์ทคอมแอร์ หรืออุปกรณ์เกี่ยวกับ ไฟฟ้าไดนาโมก็ มานี่เลยนะ มามาดูที่ร้าน ร้านถาวรบ่ ถาวรแอร์ ฮะ ถาวรมอเตอร์แอร์ อยู่สายสี่ครับปักหมุดมาเลยก็ได้ครับอยู่ตรงข้ามกับ นี่ครับเลนโซ่ ร้านแม็ก ตรงข้ามกับบริษัท วี Auto นะ ใครที่ อ่า สนใจ หรือผ่านไปผ่านมารถมีปัญหาเรื่องแอร์เรื่อง ไดชาร์จไดสตาร์ทนะครับ ก็แวะมาใช้บริการแกได้ผมก็ถือโอกาสรีวิวให้ นะเพราะว่าไหนๆก็มาซื้อของแล้ว นี่ดูนี่รถหกล้อสี่ล้อกลางมีหมดนะครับ ดำก็มีนี่ดำก็เข้ามา นี่ครับ ทุกระบบจบที่ถาวร <laughs> มันจบที่บังเลย <laughs> อ่ะก็ลองมาดูครับ พี่ๆน้อง เอฟ ซี อ่าสิงห์รถบรรทุกเราหรือรถส่งของที่ติดตามทางช่องล็อกกี้นี่นะ ก็เข้ามาใช้บริการดูแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมก็น่าจะได้ของแล้วล่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยว กลับไปถึงอู่เจอกันนะ จะไปใส่ให้ดูนะครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กว่าจะได้นะ ก็มาได้ของที่นี่แหละ ดูคอกระบะเลยสูงเลย รุ่นนี้ต้องไปวิ่งแถวจันทบุรีนะ ไว้ขนข้าว ถ้าเป็นดัมอย่างเงี้ยดัมเกษตรเลย ถอดกระบะไม่ได้เพราะเป็นกระบะสูงนะครับ